สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนลนะครับผมนะครับเมื่อนี้สิมาแนะนำน้องๆนะครับ ที่จะสอบท้องถิ่นนะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ การสอบอาจจะมีสอบปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าคือปี หกแปด นะครับ รอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการเตรียมตัวนะครับ การเตรียมตัวกับให้อ่านหนังสือไว้นะครับ กับตรวจสอบคุณวุฒินะครับ ให้ตรงตามตำแหน่งที่ตัวเองจะสอบ มันจังสิบ่เสียเวลานะครับ เวลาเขาตรวจสอบคุณสมบัติมา มันจะได้ตรงตามตำแหน่งที่เราสมัครสอบ เผื่อเราสอบผ่านนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ มื้อนี้จะเป็นตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการนะครับ ว่าสิมีคุณวุฒินะครับ ที่ตรงตามคุณสมบัตินะครับสำหรับตำแหน่งนะครับ ตรงตามคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งนั้นสิใส่คุณวุฒิหยังนะครับ มาฟังกันเลยครับ นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการนะครับ คุณวุฒิที่ตรงนะครับสำหรับตำแหน่งนี่คือได้รับปริญญานะครับ ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒินะครับ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้นะครับ ในระดับเดียวกันนะครับ ในสาขาวิชาหรือทางการบัญชีนะครับ พาณิชยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์นะครับ การจัดการการคลัง การเงินนะครับ การเงินและการธนาคารนะครับ สาขาเหล่านี้นะครับ สาขาเหล่านี้มีคุณสมบัตินะครับ ตรงนะครับ ตรงนะครับ ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการนะครับ สวัสดีครับ